สู่หลักชัย หนังสือเฝ้าเดี่ยวประจำวันสู่หลักชัย บันทึกแรงบันดาลใจโดยเอเลนจีไวท์ พี่น้องครับพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสามและสิบสี่บอกว่า พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งหน้าไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งพระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับบุตรของพระองค์นั้นล้ำเลิศกว่าสติปัญญาที่สูงที่สุดของมนุษย์เท่าที่มนุษย์จะก้าวให้ถึงได้ พระเจ้าผู้ทรงพระชนทรงประทานพระบัญญัติอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นสำเนาของพระลักษณะอุปนิสัยของพระองค์ พระอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกเคยมีนั้นคือพระเยซูคริสต์ แล้วอะไรคือมาตรฐานที่พระองค์ทรงมอบให้แก่ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ล่ะครับ เหตุฉะนี้ ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปด พระเจ้าทรงสมบูรณ์แบบในขอบเขตการกระทำอันสูงส่งฉันใด มนุษย์ก็สามารถสมบูรณ์แบบในขอบเขตความเป็นมนุษย์ของตนฉันนั้น ครับ อุปนิสัยแบบคริสเตียนในอุดมคติคือการมีอุปนิสัยเหมือนอย่างพระลักษณะของพระคริสต์ มีเส้นทางที่เปิดกว้างเพื่อให้ก้าวขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่อง และเรามีเป้าหมายที่จะต้องไปให้ถึงมีมาตรฐานที่ต้องบรรลุให้ได้ซึ่งรวมถึงทุกสิ่งที่ดีงามและสง่างามและสูงส่ง เราควรต้องมีความภาคเพียรและความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในการรุกไปข้างหน้าและแนวที่สูงขึ้นไปสู่ความไพบูลย์ของพระลักษณะของพระคริสต์ เอาละครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สิบเอ็ด มกราคม ทายาทแห่งองค์กษัตริย์ จงดูเถิด พระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไร ที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า เหตุที่โลกไม่รู้จักเราทั้งหลาย ก็เพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อหนึ่ง อย่าให้ผู้ใดรู้สึกว่าเขากำลังลดตัวลงมาเป็นบุตรของพระเจ้า มีเพียงพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเท่านั้น ที่ได้ทรงลดพระองค์ลงมา พระองค์ละทิ้งความรุ่งโรจน์ ความยิ่งใหญ่ และอำนาจสูงสุดของพระองค์ในสวรรค์ ทรงสวมใส่ความเป็นมนุษย์สวมทับความเป็นพระเจ้า เพื่อสภาพมนุษย์นี้จะเข้าถึงมนุษยชาติ ขณะที่ยังคงสภาพความเป็นพระเจ้าอยู่ พระองค์ได้เสด็จลงมาในโลก ยอมทนทุกข์ทรมานจนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนเราทั้งหลาย พระคริสต์ทรงเสียสละอย่างเหลือขนา ทรงยอมประทานชีวิตของพระองค์เองเพื่อพวกเรา พระองค์ทรงรับเอาผลสาปแช่งแห่งการละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้ามาวางลงบนชีวิตของพระองค์ ทรงถอดวางมงกุฎแห่งกษัตริย์ลง ยอมก้าวลงมาทีละก้าวจนถึงระดับเดียวกับมนุษย์ผู้ล้มลงในบาป พระองค์ทรงยอมถูกตรึงบนไม้กางเขนแห่งคาวารี ยอมสิ้นพระชนม์แทนพวกเรา เพื่อเราจะได้มีชีวิตนิรันดร์ ท่านเห็นว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือที่พระองค์ทรงอดทนต่อสิ่งทั้งปวงเหล่านี้เพื่อเราจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ท่านคิดว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือ ที่ท่านได้เข้าเป็นหนึ่งในพระบรมราชวงศ์เป็นโอรสธิดาของพระมหากษัตริย์แห่งฟ้าสวรรค์และมีส่วนในมรดกชั่วนิรันดร์ ช่างเป็นคุณความดีอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของพระเจ้าผ่านคุณความดีของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ไม่เพียงแต่ไว้ชีวิตเราเท่านั้น แต่ยังทรงอภัยโทษและประกาศว่าเราบริสุทธิ์อีกด้วย และโดยความชอบธรรมของพระคริสต์ที่ปกคลุมเรา พระองค์ทรงยกชูและประทานเกียรติให้เราได้มาเป็นบุตรของพระองค์ เราจึงได้เข้าส่วนในพระบรมราชวงศ์เป็นบุตรชายหญิงของกษัตริย์แห่งสวรรค์ พระองค์ทรงยกเหล่าชายหญิงขึ้นจากสภาพเสื่อมถอยตกต่ำและชูพวกเขาขึ้นสู่ความชอบธรรม ทรงเรียกพวกเขาว่าอัญมณีล้ำค่าของพระองค์ พวกเขาเป็นสมบัติชิ้นพิเศษในสายพระเนตรพระองค์ เป็นรางวัลแห่งพระคุณ อำนาจ ความยิ่งใหญ่ และสง่าราศีอันมั่งคั่งของพระองค์ ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงไม่ใช่เจ้าของตัวเอง แต่ได้ถูกซื้อไว้แล้วด้วยราคาที่แพงยิ่ง และโดยพระราชกิจพิเศษแห่งการไถ่ของพระคริสต์ พระองค์ได้นำพวกเขาเข้ามาใกล้ และมีสายสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์กับพระองค์ พวกเขาได้ชื่อว่าเป็นมรดก เป็นบุตรชายหญิง และเป็นส่วนหนึ่งในพระวรกายของพระคริสต์ เป็นเนื้อและกระดูกของพระองค์ ถูกแล้ว พวกเขาติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นอย่างยิ่ง เอาล่ะครับ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทำอะไรไม่ได้เลย ข้าพระองค์ขอฝากชีวิตที่อ่อนแอนี้ไว้กับองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ ขอทรงใส่พระคุณของพระองค์ลงในใจของข้าพระองค์ หันเหใจของข้าพระองค์จากความอ่อนแอไปสู่พละกำลังยิ่งใหญ่ของพระองค์ จากความโง่เขลาไปสู่พระปัญญานิรันดร์ของพระองค์ จากความเปราะบางไปสู่ฤทธิ์อำนาจอันยั่งยืนของพระองค์ ขอทรงประทานมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับแผนการไถ่ที่ยิ่งใหญ่แก่ข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์ได้เห็นและเข้าใจว่าพระคริสต์ทรงเป็นอะไรสำหรับข้าพระองค์ และที่ชีวิตจิตใจความคิดและกำลังของข้าพระองค์ถูกซื้อไว้ด้วยราคาสูง พระคริสต์ได้ทรงประทานให้ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้ให้ต่อกับคนอื่น ขอทรงหนุนชูวิญญาณจิตของข้าพระองค์ขึ้น เสริมกำลังและให้ความกระจ่างแก่ความคิดเพื่อข้าพระองค์จะเข้าใจพระลักษณะของพระเจ้าที่ได้สำแดงออกมาในพระเยซูคริสต์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อข้าพระองค์จะรู้ว่านี่คือสิทธิพิเศษที่ข้าพระองค์จะได้มีส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า ข้าพระองค์ยอมจำนนอย่างสิ้นเชิง ข้าพระองค์ขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้ารักและนับถือพระเยซูคริสต์พระเจ้า ละทิ้งการบาปชั่วติดตามท่านผู้ปกเกล้า ท่านนำเรา พ้นบาปมอบ ความรอดให้ ผู้ทาส เดี๋ยวนี้ขอถวายความรักแท้ ใต้ พระบาท ความรักวิเศษเหนือรักอื่นใดพรสวรรค์ไหลล้นลงมา เชิญประทับในใจถ่อมของข้าครอบคลุมด้วยพระเมตตาคุณโอพระเยซูผู้ทรงเมตตาบริสุทธิ์และแสนการุณ ขอประทานความรอดมาเจือจุนหนุนใจบรรดาผู้ รอ คอย ข้ารักพระเยซูเพราะพระองค์ ทรง รักก่อน ทรงยอมปลง พระชน ชำระบาป อวยพระพร ศัตรู ให้ มงกุฎสาร ด้วยน้ำมินประมาท เดี๋ยวนี้ขอถวายความรักแท้ ใต้ พระบาท